สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเสกสมครับ
ครับ ครับขออนุญาตเรียกพี่ก้าวแล้วกันพี่ก้าวสรุปยังไงกันแน่ฮะหลายคนถามว่ามันหน้าหนาวหรือหน้าฝนฮะ
ครับ หน้าหนาวครับแต่เป็นหน้าหนาวที่มีฝนตกนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดครับว่าฤดูหนาวแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีฝนเลยนะครับฤดูหนาวเนี่ยอาจจะคงยังจะมีฝนตกได้อยู่บ้างโดยเฉพาะทางด้าน
อืม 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 อืมอืม
ภาคตะวันออกภาคกลางหรือแม้แต่กระทั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่อาจจะมีฝนในฤดูหนาว
ครับ
การที่เราจะอยู่ในฤดูหนาวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องอากาศหนาวอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับก็คือความกดอากาศสูงเนี่ยมันก็แผ่ลงมามันก็ถอนกลับไปมันก็แผ่ลงมาก็ถอนกลับไปบางทีมันก็ทำให้เกิดเอาความชื้นเนี่ยมากองไว้อยู่พอแผ่ลงมามันก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกได้
อืม อืม ครับ
ก็เป็นพฤติกรรมของฤดูหนาวครับ
ที่เรียกกันว่าหย่อมความกดอากาศต่ำถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดเอาที่ตกอยู่ณปัจจุบันนี้ครับเป็นการตกจากหย่อมความกดอากาศต่ำครับ
จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานไหมฮะ
จะเป็นอย่างนี้ไปอีกสัก อย่างน้อยนะครับก็อีกสักประมาณ2วัน
อืม
นะครับก็คือวันนี้วันพรุ่งนี้
อืม
ในวัน ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ
อืม
ฝนก็อาจจะเริ่มลดลงนะครับฝนจะเริ่มลดลง
อืม อืม
แล้วก็ อาจจะคงยังมีฝนป่าปลายครับยังคงมีฝนป่าปลายเอาให้แบบว่าภาคตะวันออกอาจจะฝนแบบเกือบไม่มีเลยเนี่ยอาจจะต้องสิ้นเดือนครับ
อืม ในพื้นที่เดิมนะฮะถ้ายังมีฝนตกอยู่ในลักษณะนี้คือหมายถึงว่าพื้นที่ตกที่เคยตกในลักษณะ ห่วงวันสองวันที่ผ่านมาแบบนี้ใช่ไหมฮะพื้นที่เดิม
ในพื้นที่เดิมครับแต่ว่าฝนมันก็จะเบาลงนะครับฝนที่จะตกเนี่ยก็คือจะหนักวันนี้แล้วก็จริงๆแล้ว
อืม
น่าจะเช้าวันพรุ่งนี้
อืม
ก็ อาจจะเป็นอย่างนี้ได้อยู่แต่ว่า
อืม
ตั้งแต่กลางวันเป็นต้นไปก็อาจจะเริ่มเบาลงนะครับแล้วก็ข้ามไปสู่
อืม
วันเสาร์เนี่ยก็จะเริ่มลดลงอย่างชัดเจนผมพาไปดูเดี๋ยวผมขอแชร์ข้อมูลให้ดูอย่างนี้นิดนึงก่อนนะครับ
อืม ครับครับ
ผมพาย้อนกลับไปดูภาพของวันที่ 19 นะครับ
อืมครับ
คือเราเนี่ยนะครับความกดอากาศสูงเนี่ยในช่วงตั้งแต่สักประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันถอยมันอ่อนกำลังไป
ครับ
ลมเย็นๆที่เคยเราได้รับมาตอนเช้าเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะไม่ค่อยเย็นแล้วพอมันถอยเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่
อืม
19 ก็คือมันเกิดการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ที่บริเวณจีนใต้
อืม ครับ
ทะเลจีนใต้
อืม
สีน้ำตาลน้ำตาลนี่คือประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นชายฝั่งเวียดนามอันนี้เป็นประเทศกัมพูชา
อืม ครับ
นะครับปัจจุบันนี้ที่เห็นนะครับก็คือหย่อมตัวนั้นเนี่ยนะครับเคลื่อนมาปกคลุมที่อ่าวไทยแล้ว
อืม
นะครับได้เคลื่อนนะครับข้ามมานะครับข้ามทางด้านชายฝั่งเวียดนามมาข้ามกัมพูชามานะครับแล้วก็ปกคลุมอยู่ที่บริเวณทางด้านอ่าวไทยตอนบน
อืม
แล้วก็ที่คุณเสกสมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับก็คือหย่อมตัวนี้เองเนี่ยได้สร้างกลุ่มเมฆฝนนะครับ
ครับ ครับ
ลึกขึ้นไปจนถึงทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยทีเดียว
เออ
นะครับแล้วก็ตกอยู่ในเขตของพื้นที่ของภาคตะวันออกบริเวณนี้แหละครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราดูนะครับตัว กลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวอยู่ณเวลาปัจจุบัน
อืม
เราจะเห็นว่ามันมีการสร้างกลุ่มฝนเนี่ยนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาทั้งในเขตของจังหวัดจันทบุรี
ครับ
นะครับในบริเวณทางด้านเกาะช้างของจังหวัดตราดนะครับ
อืม
และที่ตกหนักๆไปตอนเช้าที่ผ่านมาและตอนนี้เนี่ยเกิดน้ำท่วมขังอยู่ในเขตเมืองระยอง
ครับ
ก็คือกลุ่มฝนชุดนี้ที่เคลื่อนผ่านเมืองระยองนี่แหละครับ
อืม
ซึ่งจะทำให้เมืองระยองเนี่ยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องไปอยู่แต่ว่าไม่ได้ตกลึกขึ้นไปจนถึงทางด้านของปลวกแดงอะไรต่างๆนะครับที่เป็นเขตพื้นที่ต้นน้ำก็จะตกอยู่ในพื้นที่ตอนล่าง
อะฮะ ครับ
เราจะเห็นว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับขยับขึ้นไปทางนี้
อืม
ก็จะมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปทางด้านฝั่งของจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีและก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพิ่มมากขึ้นครับ
อืม ครับ
หากเรามาดูเนี่ยนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำที่ทำให้มีฝนตกหนักเนี่ยเราจะเห็นว่ามีฝนตกหนักเนี่ยนะครับทั้งทางด้านภาคตะวันออกนะครับ
โอ้โฮ
ลึกขึ้นไปจนถึงอีสานอันนี้เป็น ปริมาณฝนที่ตรวจวัดได้จริงนะครับรวมถึงภาคใต้เนี่ยมีฝนตกในระดับสีแดงที่ฝนตกหนักเนี่ย
ครับ อืม
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ฝนสูงสุดนะครับเราจะเห็นว่าฝนที่
อืม
เมืองระยองเนี่ยตกไปจนถึงเกือบ150 มิลแล้วก็ค่อนข้างจะหนักเช่นเดียวกัน
อ้อ อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เมืองระยองตอนนี้มีน้ำท่วมขังนะครับต่างๆเกิดขึ้น
อืม
ฝนจะตกไปกี่วันครับ ฝนจะตกไปเนี่ยนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับที่เราเห็นเป็นลมม้วนๆอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
อะฮะ
เดี๋ยวจะมีทิศทางเนี่ยนะครับก็คือเขาจะเคลื่อนตัวต่อนะครับเคลื่อนตัวต่อไปก็คือเขาจะข้ามนะครับทางด้านของแนวของภาคใต้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับไปลงสู่ทะเลอันดามันอีกฟากหนึ่งแต่เราจะเห็นว่าในจังหวัดที่ข้ามนะครับจะมีกระแสลมเนี่ยนะครับพัดปะทะกับภาคตะวันออกของเราอยู่ณตรงนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
ก็อาจจะทำให้มีฝนเนี่ยไปจนถึงวันที่ 25 ลมเนี่ยนะครับก็
อืม
เบาลงนะครับจะเริ่มเบาลงเนี่ยตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามา ดูว่าปริมาณฝนนะครับที่จะตกเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็จะพบว่าฝนที่ตกที่ปัจจุบันเนี่ยวันนี้ที่เราคาดการณ์เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันมีฝนตกนะครับอยู่บริเวณภาคตะวันออกจันทบุรีเอยจังหวัดระยองเอยนะครับชลบุรีเอยเนี่ยจะมีฝน
อืม
นะครับโดยที่ฝนวันนี้เนี่ยจนถึงค่ำนี้เนี่ยก็จะตกอยู่ในบริเวณอย่างนี้นะครับ
ครับ
ฝนเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้จะเริ่มล้ำเข้าไป นะครับหลังจากที่หย่อมเนี่ยเคลื่อนตัวไปอยู่ที่ทะเลอันดามัน
อืม
ฝนก็จะล้ำไปที่ทางด้านจังหวัดราชบุรีนะครับเพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์เพิ่มมากขึ้นแต่ถามว่ายังมีฝนอยู่ไหม
อืม อืม
ยังมีสีฟ้าๆเขียวๆอยู่ที่นะครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองอยู่ดังนั้นอาจจะคงมีฝนตกต่อเนื่องไปอีก1วัน
อา ครับ อืม
ถัดมาครับ วันที่ 26 วันที่ 26 เองเนี่ยแม้ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยจะไปแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าพอหย่อมความกดอากาศต่ำไปครับสิ่งที่กำลังจะเริ่มแผ่กลับลงมาก็คือความกดอากาศสูงที่จะพาอากาศหนาวมาอีก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันอาจจะยังคงมีความชื้นจากที่เรามีฝนตกอยู่ในช่วงนี้ครับหลงเหลืออยู่ในพื้นที่และจะเริ่มมีความกดอากาศสูงเนี่ยเริ่มแย่แล้วก็แผ่ลงมาเนี่ยก็อาจจะยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นได้อีกอยู่บ้างครับ
อืม อืม
และ หากจะเริ่มจะมีฝนลดลงจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นตั้งแต่วันที่ 29 30 เป็นต้นไปซึ่งอย่างนี้ครับ ปลายเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 30 เป็นต้นไป
ครับ
ความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงเลยนะครับที่จะแผ่ลงมาอาจจะเป็นกำลังแรงเลยด้วยซ้ำก็จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยนะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอากาศจะกลับมาเย็นลงตั้งแต่วันที่
อืมอืม อืม อืม
30 วันที่ 1 เป็นต้นไป
อืม
ก็จะทำให้ฝนเนี่ยก็จะเริ่มที่จะลดน้อยลงแล้วก็ไม่มีฝนเนี่ยไปตั้งแต่ วันที่ 30 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวาคมครับ
ครับคือถ้าดูตาม โดยรอบของมันเนี่ย ช่วงนี้ฝนจะลงใต้ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม ตอนนี้ในพื้นที่ภาคใต้ตกเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝนก็ตกค่อนข้างเยอะมากครับมีเหตุที่ทำให้เกิดตัว น้ำท่วมฉับพลันเนี่ยเกิดขึ้นอยู่หลายแห่งเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเราไปดูฝนภาคใต้เนี่ยฝนตกไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพังงานะครับจังหวัดกระบี่ภูเก็ต
อืม อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดตรังนะครับพัทลุงนครศรีธรรมราชสตูลนะครับตกลึกไปจนถึงจังหวัดสงขลา
อืม อืม
นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็มีเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เช่นเดียวกันในเขตของจังหวัดภูเก็ตเองครับเมื่อวานมีฝนตกจนทำให้ทางด้านป่าตองเองหรือว่าทางด้านกำมะลาเองเนี่ยมีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นในเขตเมืองน้ำระบายไม่ทันเช่นเดียวกัน
อืม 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 เห็นบอกว่าต้นเดือนหน้า ฝนจะหนักลงภาคใต้มากเหรอฮะ
ก็อย่างที่ได้ นำเรียนไปเมื่อกี้ครับอย่างที่ได้นำเรียนไปเมื่อกี้ก็คือว่าเราจะมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมานะครับ
อืม
ความกดอากาศสูงแผ่ลงมาที่จะทำให้ทางด้านประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นลงเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิด2อย่าง ลมที่จะพัดไปปะทะภาคใต้เนี่ยจากความกดอากาศสูงเนี่ยก็จะมีกำลังแรงขึ้น
อืม อืม
เราจะเห็นทิศทางที่มีลมนะครับพุ่งไปอย่างนี้นะครับ
อืมฮึ ครับ
เดี๋ยวพอมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาเนี่ยนะครับลมจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ลมจะเริ่มเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแผ่ลงมา
อืม
เราจะเห็นนะครับว่าจะมีลมพัดปะทะเข้าไปที่ภาคใต้นำความชื้นเนี่ยทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น
อืม
และสิ่งที่เรากำลังเป็นห่วงนะครับและก็กำลังจะต้องจับตาดูอยู่โดยที่เมื่อเช้าเองเนี่ยหน่วยงานต่างๆก็ได้ประชุมร่วมกันภายใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับ
อืม ครับ
และสสน.กับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้แจ้งแล้วว่า จำเป็นต้องจับตาหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวนอกชายฝั่งฟิลิปปินส์เป็นกรณีพิเศษแล้ว
อืม
หย่อมตัวนี้เนี่ยนะครับหลายแบบจำลองนะครับไม่ว่าจะเป็นของทั้งหน่วยงานไทยหน่วยงานต่างประเทศเนี่ย
อืม
จับสัญญาณได้แล้วว่าจะมีการก่อตัวเกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูก็คือการพัฒนาตัวและก็ทิศทางการเคลื่อนตัวครับ
อืม
เมื่อเคลื่อนหย่อมตัวนี้นะครับเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นวงๆเนี่ยครับ
ครับ
อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้ และมีแนวโน้มเนี่ยนะครับจะเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านทางด้านทะเลจีนใต้เนี่ยมายังปลายแหลมยวน
อืม
ทีนี้การคาดการณ์ยังคงเป็นระยะไกลอยู่ครับเราต้องมาลุ้นกันแล้วว่า
ครับ
แนวความกดอากาศสูงที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับจะเป็นแนวขวางไม่ให้หย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
จะแฉลบขึ้นข้างบนได้
ครับ
ดังนั้นหากความกดอากาศสูงยังกดอยู่แบบนี้นะครับก็จะทำให้พายุเนี่ยเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนมาและก็เข้ามาอ่าวไทย
อืม
ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยอาจจะต้องนะครับมีการเตรียมการรับมือของพื้นที่ภาคใต้ว่าตัวพายุหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้เนี่ยจะกระทบกับพื้นที่ไหน
ครับ
ทั้งนี้เองเนี่ยได้นำข้อมูลนี้เนี่ยแจ้งต่อกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับ
อืม
ได้รับทราบแล้วแล้วก็อาจจะต้องมีการเตรียมการรับมือและก็รวมทั้งทางด้านศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อืม
นะครับทางด้านกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองเนี่ยก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยส่วนหน้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับตอนนี้ทีมสสน.ก็ลงไปทำงานร่วมกันในพื้นที่เพื่อที่จะติดตามฝนตกในระลอกนี้และก็เตรียมตัวรับระลอกหน้าและก็พร้อมกับสำหรับการจัดตั้งศูนย์บริหารการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่ภาคใต้จากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติต่อไปครับ
ถ้า พัฒนาเป็นพายุจริงๆความ
ครับ
รุนแรงจะเป็นไงฮะมากกว่าปลาบึกหรือเท่าปลาบึกขนาดนั้นไหมฮะ
ยังไม่กล้าฟันธงขนาดนั้นครับ
อืม
แต่ถ้าดูนะตอนนี้เราต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ปลาบึกเนี่ยตอนที่เคลื่อนตัวเข้ามาที่อ่าวไทยแล้วก็เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นระดับของพายุโซนร้อนนะครับ
อืมที่ตะลุมพุก อืม
เป็นระดับของพายุโซนร้อนแต่การฟอร์มตัวของพายุปลาบึกเนี่ยครับ
ครับ อืม
การพัฒนาตัวณตอนนั้นเนี่ยไม่ได้พัฒนาตัวเป็นระดับพายุมาตั้งแต่ก่อนเข้าฟิลิปปินส์
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยพายุปลาบึกเนี่ยยังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำตอนเคลื่อนผ่านฟิลิปปินส์
อืม
ทีนี้ต้องมาวัดกันแล้วล่ะครับว่า ตัวหย่อมลูกนี้เนี่ยตอนนี้หย่อมเนี่ยนะครับ ยังเพิ่งก่อตัวบริเวณนี้นะครับ
อืม
ณวันนี้เนี่ยหย่อมเนี่ยยังเพิ่งก่อตัวอยู่เนี่ยครับ
อืม
ที่ผมให้เห็นสีเนี่ยเขายังเป็นแค่ หย่อมความกดอากาศต่ำเล็กๆอยู่เลยครับเนี่ยฮะอยู่บริเวณนี้
ครับ อืม
แต่การก่อตัวเนี่ยนะครับเขาก็จะก่อตัวเริ่มที่จะก่อตัวเพิ่มมากขึ้นฮะ
อืม
เริ่มที่จะเห็นลมหมุนเนี่ยครับอย่างเงี้ยฮะ การพัฒนาตัวแบบนี้นะครับ เขาพัฒนาตัวมากกว่าปลาบึก ตอนพายุปลาบึกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยตอนมาถึงฟิลิปปินส์เนี่ยเขายังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอย่างเดียว
อืม ครับ
แต่ว่าพอ ตัวนี้ครับเหมือนกับจะทวีกำลังแรงมากกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำมาตั้งแต่ก่อนเข้าฟิลิปปินส์ซึ่ง แนวโน้มจะต้องจับตาดูดีๆเลยครับว่า อย่างน้อยเนี่ยผมว่าอาจจะถึงระดับพายุโซนร้อนได้เช่นเดียวกันก็
อืม
ต้องติดตามครับไม่ได้หมายความว่า ตัวพายุลูกนี้เนี่ยจะเป็นพายุมาแน่นอนชัดๆนะครับก็ต้องติดตามนะครับสถานการณ์กันต่อไปครับซึ่งหน่วยงานของ
อืม อืมอืม
ภาครัฐเองเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะต้องเฝ้าระวังจับตาและก็จะต้องมีการเตรียมการรับมือครับ
ครับคืออันนี้เราก็พยายามให้เห็นภาพเพื่อให้เตรียมตัวรับกับสถานการณ์ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาไปขึ้นไปถึงขนาดไหนอะไรยังไงแต่ว่าเราได้เห็นคร่าวๆอันนี้ถ้าดูตามคร่าวๆอย่างที่พี่ก้าวบอกอันนี้เข้า แนวเดิมกับที่ปลาบึกเคยเข้าเลยไหมฮะ
ขอเรียนตามตรงว่ายังตอบไม่ได้ขนาดนั้นครับ
อืม
ยังตอบไม่ได้ขนาดนั้นว่าจะเป็นแนวเดิมหรือเปล่า
อืม
อาจจะต่ำกว่าก็ได้ครับอาจจะต่ำกว่า
อืม อืม
เพราะว่าแนวเดิมของพายุปลาบึกเนี่ยก็คือเข้าทางด้านของ
ตะลุมพุก
อำเภอปากพนังนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่แนวโน้มอันนี้ถ้าความกดอากาศสูงขวางอยู่ขนาดนี้เนี่ยอาจจะ
นคร อ่า ครับ อืม
เคลื่อนที่ตรงผ่าน ปลายแหลมยวนเนี่ยก็หมายความว่าอาจจะต่ำกว่าก็ได้ครับ
สุราษฎร์
ต่ำกว่าครับต่ำกว่าอาจจะเป็นสงขลาก็ได้ครับ
อืม อ๋อต่ำกว่า อ๋ออาจจะอยู่ในช่วงนั้น
ซึ่ง
ยังตอบไม่ได้
ยังตอบไม่ได้ครับอาจจะอ่อนกำลังลงไปก่อนก็ได้ครับผม
อ่า อืม ก็ภาวนาให้มันอ่อนกำลังลงนะ <laughs> จะได้
ครับ
ไม่เกิดผลกระทบกับชาวบ้านเยอะ
ครับต้องจับตาดูครับ
ครับอ่ะ ครับอ่ะสุดท้ายพี่ก้าวอยากจะมีอะไรฝากถึง คนในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพไหมฮะที่จะได้รับผลกระทบช่วงนี้ครับ
ในเขตของ ประเทศไทยตอนบนเองตอนนี้ที่มีฝนตกนะครับก็อาจจะเป็นการตกที่อาจจะอยู่นอกเหนือฤดูกาลของฤดูฝน
อืม อืม
ซะหน่อย
อืม
ก็อาจจะทำให้เราไม่ค่อยคุ้นชินมากนักนะครับเพราะว่าจริงๆเราเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
อืม
ก็การฝนตกแบบนี้เนี่ยก็อาจจะสร้างผลเสียหายกับทางด้านพืชผลทางการเกษตรได้
อืม
นะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกก็คือทุเรียนก็ใกล้จะออกดอกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีในหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันเช่น
อืม
ตัว ข้าวนะครับที่ในบางพื้นที่ไม่ได้รับน้ำท่วมเนี่ย
อืม อ่า
ข้าวในบางจุดเองเนี่ยที่กำลังนะครับเก็บเกี่ยวก็จะได้รับความชื้นเข้าไป
อืม ครับ
นะครับก็จะทำให้เกิดปัญหากับการ เกษตรได้เช่นเดียวกัน
อืม
กับอีกอันหนึ่งก็คือ ในหลายๆแห่งเนี่ยพอเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยเราก็จะเริ่มทำกิจกรรมกลางแจ้ง
อืม
ดังนั้นเนี่ยในกิจกรรมกลางแจ้งเองเนี่ยจริงๆพอมีฝนตกเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถทำกิจกรรมได้
อืม
ตรงนี้เองเนี่ยต้องติดตามสถานการณ์ครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เองเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการติดตามตัวพยากรณ์อากาศเยอะอะไรต่างๆเนี่ยครับก็อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่น่าจะแนะนำให้ประชาชนนะครับกับเกษตรกรได้ติดตามสถานการณ์เนี่ยก็คือแอป
อืม อืม อืม
Thai Water เนี่ย
อืม
ก็สามารถดูได้ว่าที่ผมได้เปิดข้อมูลเนี่ยนะครับให้ดูบนจอเนี่ยจริงๆอยู่ในแอป
ครับ
Thai Water นะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ใช้ติดตามสถานการณ์แล้วก็วางแผนได้ว่าเราจะทำอะไรในอีกวันสองวันข้างหน้าเพื่อที่จะหลบจากฝนไหมหรือจะมีฝนตกหนักในพื้นที่ของเราหรือเปล่าจะมีน้ำท่วมขังหรือเปล่านะครับ
อืม อืม ครับเอาละครับขอบคุณพี่ก้าวนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าขออนุญาตติดตามเป็นระยะนะครับ